ใครที่มีพื้นที่น้อยหรือว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนแปลงห้องบ่อยๆ
อืม
หรือว่ามีการจัดคอนโดเนี่ยอยู่คอนโดอยู่
ใช่
ใช่
อพาร์ตเมนต์ห้อง
ที่แคบๆหน่อยเนาะเออ
ใช่ คือเป็นแบบว่า small space design
ครับ
อย่างแท้จริง
ใช่ตัดแล้ว
เราจะมาประกอบร่างเจ้ากล่อง
ครับผม
เรียกว่ากล่องไหมวะ
กล่องมาแล้วใช่แต่
กล่องแล้วกะเออ
บล็อก
เออ
ทีเนี้ยเรามีหลายกล่องใช่ไหมที่เมื่อ
ครับ
อืม
กี้เราคุยกันอันนี้จะเป็นกล่องไซส์สี่สิบเซนคูณสี่สิบเซน
ครับ
อืมเป็นจัตุรัส
แล้วเดี๋ยวจะเป็นจุดจัตุรัส
แต่ว่าพอพอต่อเข้ามุมมันจะดูเป็นผืนผ้าหน่อย
อืม
ไม่เลยถ้าเราตัด
ไม่เลย
ๆมันจัตุรัสเลยเหรอ
ดีๆจะต้องเป็นจัตุรัสเลย
อ่
เฮ้ยจริงเหรอ
วิธีการก็คือเราจะเห็นว่ามันมีแผ่น
า
อืม
ยาวกับแผ่นสั้น
ครับ
อ๋อโอเค
อ่
แปลว่าเราคำนวณมา
เราก็ลด
า
แล้ว
ลดหน้าไม้ไปสองแผ่นใช
เราทดหน้าไม้ไปแล้วอืม่จัตุรัสเลย
นี่ โอเค อีกนิดนึง สวยงาม
ครับครับครับ
แค่นี้
อุ้ย
เมื่อกี้ถ้าจับเวลาจริงกล่องนี้จะประมาณ ถ้าช่วยทำสองคนกล่องนี้ประมาณห้านาที
ใช่
อืม
ห้านาทีนะ
ใช่
ห้านาที
คือโครงสร้างมัน simple มาก
ใช่
แต่ว่าอยู่ที่การตัดไม้ให้เป๊ะ
ใช่
ว่าเราคำนวณว่ามันจัตุรัสไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เผื่อหน้าไม้ไว้
อืม
มันจะกลายเป็นป้านนิดๆ
อืม ใช่
แต่ว่าอันนี้คือเผื่อหน้าไม้ไว้แล้วพี่โกเผื่อหน้าไม้ไว้สอง
อืม
สองเซนอ่าสองหน้า
สองหน้าถูกไหมอ่า
พอดีเลย
ก็สี่เซน
สองหน้าสี่เซน
ความหนาของมันก็คือสองนิ้ว
อืม
ครับ
เอ้
สอง
สองเซนสองเซนอืมเออเบี้ยวไปเบี้ยวไปเออ
ยสองเซน เนี่ย ขอลงก่อน
ได้ได้คือเวลาติดล้อเนี่ยก็คือมันก็มักจะมีรูสี่มุม
ใช่
แล้วเราก็ใช้ใช้ตัวสกรูเล็ก
สกรูสั้นๆใช่
นะเล็กๆเพราะว่ามันจะได้ไม่ทะลุไม้แล้วน่าเกลียดอันนี้มันเหมือนเป็นสกรูเจาะเหล็กเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเนี่ยถ้าสังเกตดีๆมันจะมันต่างกันนะเห็นป่ะ
อ๋อ
ใช่
มันคือสกรูเจาะเหล็ก
ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เวลาเราทำงานทำไมเวลาเอ้ยพี่โกทำไมอันนี้ต้องอย่างนี้อันนี้ต้องอย่างนั้น
เออ
นี่แหละ
เนี่ยต้องมาเล่าให้กันฟังแหละ
แล้วแล้วมันทำงานง่าย
อืม
คือเวลาเวลา
เดียว
มันพอดีแหละ
ที่ใช้สกรูใครไม่ชำนาญอ่ะเวลาที่เป็นแท่งยาวอ่ะ
ใช่
อืม
อืมมันก็จะสะบัด
มันสะบัด มันสะบัดดีดออกอะไรเงี้ยแต่อันสั้นเนี่ยปึ๊ดลงไปเลย
โอ้ใช่
อ่ามันก็จะทำงานง่ายหน่อย
ประจำเลย
ครับ
อ่า
ดีดออกประจำเลย
ดีดออกประจำเลยครับ
นะอันนี้มันยาวเนาะ
อืม
อืม
เราก็ใช้สักห้าอันอันนี้เราไว้ตรงกลาง support ตรงกลางใช่
ด้วยมันก็จะไม่โก่งนะครับภาษาช่างเรียกตกท้องช้างนะครับก็คือเอ่อเวลาไม้พาดช่วงยาวมากๆนะครับมันก็จะเกิดการโก่งตัวโดยธรรมชาติของน้ำหนักวัสดุ
อ่า มันแอน ตกของช้างใช่
อ่าฮะ
เอง จำเป็นต้องมีการค้ำตรงกลางไว้เพื่อความแข็งแรงและความ
โอเค
ใช่ใช่
สวยงาม นะครับเวลาที่เรายิงสกรูกับอะไรที่มันมีสี่มุม
อืม
อืม
ควรจะยิงมุมนี้แล้วก็
ทะแยง
cross ไปอีกมุมหนึ่งก่อนเพื่อให้มันกดภาพรวมลงไปแล้วค่อยมาจัดการไม่งั้นมันจะหมุน
อ๋อ
ใช่
อ่าเรายิงยึดมุมนี้แล้วก็
เออ
cross ไปยึดมุมมุมตรงข้ามเลยเพื่อให้มันไม่หมุนจากนั้นค่อยยิงยึดให้มันแน่นนะครับ
อืม เอ อ
อืม สรุปงานสักนิดนึงครับวันนี้เราทำชั้นหนังสือกันจริงๆก็เป็นชั้นวางของอเนกประสงค์
ครับ ได้หมด
ใช่ได้หมด
ที่มีขนาดที่หลากหลายแต่ว่าเป็น unit ความสูงใกล้เคียงกันที่วางต่อกันได้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
อืม
เผื่ออยากจะจัดมุมใหม่
ฮะ
ปรับ
ฟังก์ชันสุด
ใช่
ที่วางของโน่นนี่นะครับ
ๆอืม
ใช่
อันนี้กี่ชิ้นทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิ้น
หลายชิ้นเลยแถวเนี้ย อ่าดีค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเนรมิตชั้นหนังสือที่สามารถจัดวางได้ตามการใช้งานซึ่งเหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อย และมีของสะสมอย่างหนังสือเหมือนกับบ้านหลังนี้ หรือจะเป็นของสะสมอื่นๆ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เหมือนกันครับคุณผู้ชม